จากใจถึงพี่น้องประชาชน ตำรวจทุกคนอุทิศตนพร้อมบริการ ขอยกระดับโรงพักเป็นมาตรฐาน และไม่จำกัดการบริการตั้งแต่ลูกแต่หลาน ถึงปู่ย่าตายาย ถ้าท่านมาสถานีตำรวจเราไม่ได้โม้ได้อวด แต่อยากให้ท่านอิ่มใจ คือ one stop service ท่านคงถูกใจ น้ำดื่มสะอาดทางไปห้องน้ำสะดวกสบาย สะอาดถูกใจ เชิญท่านนั่งได้สบายอุรา ที่จอดรถก็สะดวกสบายคิดว่าเป็นห้างใหญ่ แต่ไม่ต้องจ่ายเงินตรา เสร็จแล้วรีบกลับประทับใจช่วยบอกด้วยนะ ไม่ติดไม่ขัดก็ขอให้โทรกลับมา แล้วกดไลค์กันด้วยนะ เพราะนั่นคือกำลังใจ ตำรวจเอ๋ย จำไว้ว่า ท่านต้องมีเมตตาต่อพี่น้องทุกคนต้องร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชน ตำรวจเอ๋ย ให้รู้ว่า เราไม่ปรารถนาสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ตำรวจเรายิ้มแย้มและแจ่มใส ทั้งเครื่องแต่งกายก็ถูกใจประชาชน ทนงองอาจมีมารยาทและถ่อมตน วาจาสุภาพกับพี่น้องทุกคน แต่จะไม่ผ่อนปรน กับพวกโจรใจพราง อุ่นใจเถอะพี่น้องประชาชน ถ้าทุกๆคนมีแอปตำร วจไทย แอป I Love You โปริจะอยู่คู่เคียงกาย มีเหตุเร่งด่วนก็กดได้ดังทันใจ191เฉียบไว พร้อมรับใช้ท่านทุกคน โครงการประชาชนร่วมใจ ขอเป็นแรงใจถึงตำรวจไทยทุกคน โครงการฝากบ้านฝากจากพี่น้องประชาชน ตำรวจไม่อาจจะละทิ้งหน้าที่ตนสบายใจกันทุกคน ทั้งบ้านทั้งคนก็ปลอดภัย ตั้งใจจะมานะอดทน ขอบำเพ็ญตนเพื่อสังคมไทย ขอทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับประเทศไทย ตั้งปณิธานลูกหลานจดจำไว้ว่าเราคือตำรวจไทย หัวใจคือประชาชน ตำรวจเอ๋ย จำไว้ว่า ท่านต้องมีเมตตาต่อพี่น้องทุกคนต้องร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชน ตำรวจเอ๋ย ให้รู้ว่า เราไม่ปรารถนาสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม
ได้เลย
นี้เรามาที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวนะคะ วันนี้ท่านสารวัตรพัฒนพงศ์ศิริเจริญนำนะคะ ท่านมารับตำแหน่งใหม่ เดี๋ยวเรามาฟังนโยบายจากท่านกันนะคะ ว่าท่านมีนโยบายอย่างไรให้ชาวจังหวัดลพบุรีค่ะ สวัสดีค่ะท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ ครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมพันตำรวจโทพัฒนพงศ์ศิริเจริญธรรมครับชื่อเล่นว่าสารวัตรบอยนะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้อง ประชาชนนะครับชาวลพบุรีนะครับนะฮะก็ได้รับคำสั่งให้ดำรงตำแหน่งสารวัตรท่องเที่ยวลพบุรีแล้วนะครับก็ มีความยินดีดีใจแล้วก็ตั้งใจมาทำงานให้กับพี่น้องชาวลพบุรีทุกท่านเลยนะครับแล้วก็จะดูแลนักท่องเที่ยวชาว
ค่ะ
ต่างจังหวัดชาวท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเต็มที่ครับผมนะครับ นะฮะในส่วนของเรื่อง นโยบายนะฮะที่จะ
ค่ะ
ตั้งใจที่จะทำคือการ ขับเคลื่อนตามนโยบายของท่านผู้บังคับบัญชาประจำภาคของท่าน ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับในการดูแล นะครับความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในเรื่องต่างๆนะครับ ครับผม
ค่ะได้ทราบว่าที่จังหวัดลพบุรีนี่มีอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวหลายท่านเลยนะคะท่านมีนโยบายอะไรเกี่ยวกับอาสาสมัครให้ได้ทำงานร่วมกับตำรวจตรงนี้บ้างคะ
ครับ ครับ ครับก็ในส่วนของอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวนะครับก็
ค่ะ
เป็นอะไรที่ ต้องการให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมกับกิจการตำรวจนะครับก็
ค่ะ
ทราบว่าทางตำรวจท่องเที่ยวลพบุรีเนี่ยมีอาสาสมัครอยู่แล้วแล้วก็มีศักยภาพด้วย
ค่ะ
ก็คิดว่าจะนำศักยภาพตรงนี้นะครับเอามาช่วยเหลืองานตำรวจช่วยเหลือนักท่องเที่ยวให้เกิดประโยชน์ประสิทธิภาพสูงสุดครับผมโดยอาจจะให้ออกมาช่วยตรวจดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวอาจจะมาในรูปของสายตรวจจักรยานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีค่ะ
ครับผม
ค่ะดีมากๆเลยเนาะคุณหน่อยเนาะแล้วก็ได้ข่าวว่าในนอกจากในเรื่องของสายตรวจจักรยานแล้วเห็นว่าจะออกไปตามต่างอำเภอด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะและอย่างนี้ถ้าเกิดว่าประชาชนมีอะไรที่จะร้องเรียนเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวหรือว่าอยากจะให้ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเนี่ยติดต่อได้
อืม ครับ
ที่ไหนอย่างไรคะในจังหวัดลพบุรีนะคะ
โอเคครับงั้นฝากประชาสัมพันธ์เลยนะครับทางในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวนะครับก็มีสายด่วน1155นะครับ ติดต่อได้ตลอด24ชั่วโมงเลยมีล่ามแปล5ภาษานะครับและอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นช่องทางของแอปพลิเคชันครับผมสามารถดาวน์โหลดได้นะครับทั้ง iOS และ Android นะครับแอปพลิเคชัน Police Police I Love You ครับผมครับ
ค่ะ
นอกจากจังหวัดลพบุรีแล้วเดี๋ยวทำความเข้าใจนิดนึงว่านอกจากลพบุรีแล้วตำรวจท่องเที่ยวลพบุรีใช้คำว่าลพบุรีแต่ว่าเรายังเราดูแลนอกเหนือจากลพบุรีด้วยเดี๋ยวท่านสารวัตรอธิบายนิดนึงที่ไหนบ้าง
ครับ ในส่วนของ พื้นที่รับผิดชอบสถานีตำรวจท่องเที่ยวราชบุรีนะฮะก็มีจังหวัดของลพบุรีนะครับสระบุรีสิงห์บุรีแล้วก็ชัยนาทครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะสี่จังหวัด
ครับ สี่
ใช่
นะ
จังหวัด
ค่ะพี่
อยู่ในความ
ครับ
น้อง
ดูแลของลพบุรี
ใช่ค่ะรอบรอบรอบลพบุรีทั้งสี่จังหวัดก็ถ้ามีปัญหาเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบหรือไม่ได้รับความสะดวกใดๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ นักท่องเที่ยว ไม่ได้รับความสะดวกหรือมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในระหว่างที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดนะครับหรือ
ค่ะ ค่ะ
โดนอารัดเอาเปรียบนะสามารถร้องเรียนหรือแจ้งนักท่องเที่ยว
เอารัดเอาเปรียบค่ะ
เช่นโกงค่ารถ
โกงค่า
อ่
ที่มา
โดยสารอะไร
า
ค่ะโกงค่าโดยสารแล้วก็โกงค่
เงี้ยครับ หรือประสบอุบัติ
ค่ะ
า
เหตุหรือ
อุบัติเหตุนะคะบางครั้ง
ต้องการความช่วยเหลืออะไรตำรวจท่องเที่ยวพร้อมดูแลพวกท่านครับผมครับ
มีใช่แม้แต่หลงทาง อ่าข้อมูลท่องเที่ยวหลงทางไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ
ถูกขายของเกินราคา
ครับ
อะไรประมาณนี้
ค่ะ
ครับ
แล้ว
แล้ว
ค่ะ
ค่ะแล้วอย่าง1155เนี่ยสมมุติว่า
ครับ
อยู่ในจังหวัดลพบุรีเนี่ยพอโทรปุ๊บเนี่ยจะขึ้นตรงกับจังหวัดลพบุรีเลยไหมคะหรือว่าไปขึ้น
ก็จะคอนแทค
เราจะ
ตรงกับ
กันครับเราจะประสานงานกันครับ
เข้าที่ศูนย์ใหญ่ก่อนค่ะแล้วเราก็เขาจะสามารถรู้เลยว่าพิกัดเลยว่าเราอยู่ตรงไหน
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นการเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างให้โทรตรงเลยจากสถานีเลยได้ไหมคะสมมติว่า
ได้ครับ
ได้
ในภายในจังหวัดลพบุรีนะคะ
ได้หลายช่องทางครับผม
ติดต่อผ่านทางเพจของทางสถานีก็ได้เพราะเราจะมีแอดมินดูแลตลอดเวลาเช่นกัน
เรามีแอดมินอยู่ครับสามารถที่แจ้งเหตุหรือว่าร้องเรียนได้หลาย
อ๋อค่ะมีเพจ
channel เลยครับ
อย่างนี้ก็ต้องให้อาสาเป็นผู้ประสานด้วยนะคะเพราะว่าอย่างนักท่องเที่ยวที่เป็นต่างชาติมาเนี่ยเขาอาจจะยังไม่รู้จักเพจของ
ค่ะ
ครับ
อาสาหรือยังไม่รู้จักเพจของตำรวจอย่างเงี้ยค่ะช่องทางการติดต่ออะไรอย่างเงี้ยเป็นเบอร์โทรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ทางเราก็ตอนนี้ก็ต้องการสร้างการรับรู้ให้ประชาชนนักท่องเที่ยวทราบนะครับว่าตำรวจท่องเที่ยวเนี่ย ติดต่อได้ยังไงทำหน้าที่อะไรยังไงนะครับก็มีการออกรณรงค์ประชาสัมพันธ์อยู่เป็นประจำนะฮะแล้วก็มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ให้รับรู้รับทราบครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะก็คุณหน่อยมีอะไรอีกไหมคะ
ครับ
ก็ตามที่บอกนะก็แจ้งถ้าลพบุรีเนี่ยหลักๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นเพจของสถานีใช้ชื่อตรงตัวเลยว่าสถานีตำรวจท่องเที่ยวลพบุรี
ค่ะ
ภาษาไทยตรงๆตัวเลยก็สามารถจะแจ้งในเรื่องราวของเป็นแจ้งเบาะแส
ครับ
พบนักท่องเที่ยวถูกเอาเปรียบหรือว่าเป็น
ครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่ถูกเอาเปรียบเองก็สามารถติดต่อได้และในการดูแลของตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยไม่ใช่ว่าดูแลแต่ต่างชาติเราดูแลนักท่องเที่ยวชาวไทยด้วยบางคน
ครับ
ค่ะ
เข้าใจว่าตำรวจท่องเที่ยวจะดูแลแต่ต่างชาติชาวไทยเราก็ดูแลถ้าได้รับการเอารัดเอาเปรียบหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเป็นเรียกว่าเรื่องเดือดร้อนจากการท่องเที่ยวหรือ
<laughs> ครับ
แม้แต่รถน้ำมันหมดยังโทรมาแจ้งเรา <laughs>
ดีค่ะดีมากๆเลย
เราก็รับงานประสานได้ค่ะเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ จังหวัดลพบุรีก็ถือว่าโชคดีนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับท่านสารวัตรมากๆเลยเราคงจะได้มีโอกาสร่วมงานกันนะคะก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะก็คงจะได้ข้อมูลไปมากมายเลยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณท่านสารวัตรมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับผมยินดีครับ สวัสดีครับ
แต่อยากให้ท่านอิ่มใจ คือ one stop service ท่านคงถูกใจ น้ำดื่มสะอาดทางไปห้องน้ำสะดวกสบาย สะอาดถูกใจ เชิญท่านนั่งได้สบายอุรา ที่จอดรถก็สะดวกสบายคิดว่าเป็นห้างใหญ่แต่ไม่ต้องจ่ายเงินตรา เสร็จแล้วรีบกลับประทับใจช่วยบอกด้วยนะ ไม่ติดไม่กัดก็ขอให้โทรกลับมาแล้วกดไลค์กันด้วยนะ เพราะนั่นคือกำลังใจ